สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Secret Cosplay วันนี้เพจะมาคอสเพย์เป็นน้อง Chongyun นะคะต้องขอบคุณนะคะ คุณเนนะคะ costume อันนี้มาจากคุณเนนะคะ เป็น costume ที่เพไปแลกคอสมานะคะอ่ะเอาว่าสำหรับใครที่อยากจะเริ่มดูคลิปวิดีโอกันแล้ว เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย แต่ว่าลืมแจ้งไปนะคะ ตรงที่ว่าวิดีโอนี้นะคะ เป็นวิดีโอที่เราใช้คำบรรยายนะคะ แทนที่เราจะ เอ่อพูดแบบบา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 ในคลิปอะเพราะว่าฉันจะบอกว่า ฉันอยากจะลองทำคลิปแนวบรรยายแบบจีนบ้าง ฉันก็เลยทำการตัดออกนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเพไปเป็นดีเจอยู่ที่แอปพลิเคชันนี้นี่เอง อย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็กดแชร์เวลาฉันไลฟ์ด้วยนะจ๊ะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ เพไลฟ์ทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์นั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะ แต่ถ้าเดือนหน้าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตารางนะคะ เดี๋ยวจะมาแจ้งใน YouTube อีกทีนึงเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะไปดูกันเลย
รองพื้นที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือรองพื้นศรีจันทร์นั่นเองจะบอกว่าเราใช้รองพื้นศรีจันทร์อย่างเดียวไม่ได้นะคะ อย่าลืมบำรุงหน้าด้วยนะ จากนั้นจะใช้เป็นแป้งนะคะของศรีจันทร์เอาของที่มันคู่กัน มันก็ควรจะอยู่เป็นคู่กันนะคะ และเสร็จแล้วนะคะ จากที่เราลงแป้งเนี่ยเราต้องใช้พับนะ เพราะว่าด้วยความที่แป้งเป็นฝุ่นก็เลยต้องใช้พับนะคะ พอเราลงเสร็จแล้วนะคะ เราใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลตามรูปเลยเป็นสีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็เอ่อลงบริเวณหางตาแล้วก็ไปที่หัวตานิดนึง feel แบบคัดเบ้านั่นแหละ จากนั้นเราจะใช้เป็นสีแดงนะคะ ไม่ใช่แดงแบบแดงตุ่นๆนะ ลงบริเวณใต้ตานะคะ อันนี้ชอบโดยส่วนตัวนะคะ ก็เลยลง จากนั้นใช้แบบ glitter แบบจ๋าๆเลย อันนี้ได้ reference มาจาก เอ้ย เขาเรียกว่า reference มาจาก เกล็ดหิมะนะคะ ก็เลยลงบริเวณหางตาที่เห็นค่ะ แต่ว่ามันเป็นรูปดาวอะทำใจนิดนึงนะ มันไม่ใช่เกล็ดหิมะนะคะ แล้วก็ใช้ไฮไลท์นะคะ ลงบริเวณเปลือกตารอบนึงให้มันแบบขาวๆนะคะ อันนี้ reference มาจากเอ่อหิมะนะคะ ก็เลยแบบว่าจะแต่งแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะใช้สติกเกอร์ติดตาสองชั้นกันค่ะ อันนี้เป็นแบบสติกเกอร์นะ จริงๆควรติดก่อนนะคะ แล้วก็ใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ลงทับอีกทีนึง เพราะเรารู้สึกว่ามันดูจางมากๆเลยนะคะ ก็ลงบริเวณทั้งสองข้างค่อยๆเกลี่ยมันนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เขียนคิ้วกันค่ะ เขียนคิ้วแบบตัวละคร เขียนคิ้วแบบน้องชงนะคะ ก็จะมีหัวคิ้วที่มันแหลมๆนิดนึงนะคะ แล้วก็หางคิ้วยอมรับนะคะว่าเกรงว่าลุคนี้จะบงก็เลยทำการกันคิ้วมาเรียบร้อยแล้ว เห็นปะคิ้วเราดูเรียวเพียวขึ้น เป็นดังต้นเดือนแล้วค่ะ เฮ้ยต้นปีนะคะ ต้นปีแล้วคิ้วแบบนี้แหละ หลังๆก็ขี้เกียจกันนะคะ ไฮไลท์นิดนึงค่ะ ไฮไลท์จมูก เอ่อ พยายามไฮไลท์ให้มันดูเบาแล้วนะคะ แต่เบาได้แค่นี้จริงๆ จริงๆเป็นคนไฮไลท์จมูกไม่สวยอะแบบกว่าจะไฮไลท์ได้ก็คือแบบหลายรอบมากๆนะคะ คัดแล้วคัดอีก คัดแล้วคัดอีกนะคะ ส่วนบริเวณ เอ่อ บริเวณใต้คิ้วเนี่ย อันนี้คือไฮไลท์ตามญี่ปุ่นนะ เห็นคนญี่ปุ่นเขาชอบไฮไลท์อย่างเงี้ย มันจะทำให้แบบมันดูลึกขึ้นอะตรงช่วงคิ้วมันดูลึกขึ้นนะคะ ซึ่งยอมรับว่าทำไปก็ถือว่าดีขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้สีขาวไฮไลท์นิดนึง หรือมันเยอะไปนะ ต้องขอโทษนะถ้ามันเยอะไป ก็พยายามไฮไลท์อยู่นะคะ จากนั้นใช้แป้งชีค่ะ เบอร์ศูนย์สามนะคะ ในการที่เราจะไฮไลท์กับหน้า โอ้ แปรงวันนี้คือดีมากทุกคน แล้วก็ใช้อายไลเนอร์นะคะกรีดตานะคะ อันนี้คือกรีดให้มันตวัดขึ้นไปนะคะกรีดแบบตัวละครนั่นเองค่ะ ก็ถ้าสังเกตได้นะคะ ตัวละครเนี่ยจะกรีดตาข้างบนนะคะ แล้วก็จะมีกรีดตาข้างล่างด้วย แต่เราจะเพิ่มหัวตานิดนึงนะคะ ให้ตาเราดูแบบดูคมขึ้นนะคะสำหรับการกรีดตาข้างล่างก็คือกรีดต่อมาเลยนะคะ ต่อจากเออเส้นข้างบนเลยนะคะ แบบว่ากรีดตาแบบแอนิเมชันนั่นแหละนะคะสำหรับน้องตัวละครโดยเฉพาะนะคะ แต่จริงๆตัวละครมาจากเกมนี่นะใช่ค่ะกรีดตาแบบเกมนะคะ ขออภัยอาจจะพูดผิดนิดนึง คือค่อนข้างจะหนานะคะกรีดตารอบนี้เพราะเน้นความแบ๊วนะคะ ใช้สีน้ำตาลเขียนนะคะอ่ะเสร็จแล้วเขามีลูกค่ะ นี่คือตอนที่เราแต่งนะคะ ขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะ ขอบคุณนะคะที่เข้าชมคลิปวันนี้ บ๊ายบาย